ความ เจ็บปวดความขมขื่นที่มีอยู่ในร่างกายของเราชีวิตของเรา หลายคนบอกว่า ลองบอกเหตุผลหนึ่งอย่างที่ว่าทำไมผมจะต้องมอบทุกอย่างให้พระเยซูคริสต์ เพราะคุณทดลองทุกอย่างแล้ว แล้วที่คุณลองมาทุกอย่างเนี่ย ไม่มีอะไรสักอย่างที่ ใช้การได้ ลองพระเยซู ลองพระเยซู มีคนนี่อาจจะไม่ถึงล้าน แต่ว่าข้างนอกมีคนเป็นล้านเป็นหมื่นล้าน ตลอดทั่วทั้งประวัติศาสตร์ ที่เป็น พยานชีวิต ว่าพระเยซูคริสต์ เปลี่ยนชีวิต โดยที่ไม่มีคนอื่นทำได้ พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด พี่น้องจะอ่านตามในใจก็ได้เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเมื่อเรามาเป็นผู้เชื่อ ผู้ติดตามของพระเยซูคริสต์ เราก็จะกลายเป็นคนใหม่ คำว่าคนใหม่ไม่ได้แปลว่า คุณใหม่ข้างใน ถ้าคุณอายุเจ็ดสิบอย่าไปหวังคุณจะหน้าตาเป็นเด็กหนุ่มวัย ห้าสิบปีก่อนคุณจะเปลี่ยนจากข้างใน คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตใหม่จะเริ่มนี่เป็นการเปลี่ยนแปลง อันแท้จริง เมื่อ ประมาณไม่นานมานี้ วารสารไทม์นิตยสารไทม์ มีขึ้นปก แล้วก็ถามว่า Who is Jesus? พระเยซูคือใคร พระเยซูเป็นใคร คุณว่ามันน่า Amazing ไหม สองพัน ปีผ่านมา พระเยซูยังขึ้นปกหน้าของนิตยสารไทม์ แล้วก็มีคนก็เขียนเข้ามา เม้นเข้ามา พระเยซูเป็นอย่างโน้นบางคนก็วิเคราะห์บางคนก็วิจารณ์บางคนก็ตำหนิแต่มีคนหนึ่งเขียนมา เขียนจดหมายไปถึงผู้ไปถึงบก.บอกว่า ผมนี่แต่เดิมผมติดเหล้า แล้วก็ ติดเหล้าแล้วก็อาการที่สองก็คือว่าลูกเมียใครผมไม่เว้นไม่ไม่เว้นทั้งสิ้น แต่ ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูได้เปลี่ยนชีวิตผมไป พระเยซูเป็นใคร ผมไม่รู้ไม่แคร์ แต่ว่ารู้ว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนผมได้เดี๋ยวนี้ ในขณะที่ผมมีชีวิตในโลกนี้ บางคนก็บอกว่าแล้วถ้าหากว่าผมก็มาเป็นผู้เชื่อ ผมจะเป็นคน งมงายไหมบ้าคลั่งศาสนาไหม พระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อหก บอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เราแต่ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตน และการบังคับตน และสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบเจ็ดบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานทรงเป็นพระวิญญาณนั้นและพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่น การบังคับตน เราจะมีความสุขในชีวิตนี้ได้ ปลอดจาก นิสัยเน่าเสียทั้งหลาย มีความสุข เป็นสิ่งที่เราเลือกทำเองได้ พระเจ้าให้เรามีโอกาสเลือกได้พระเจ้าให้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ ในชีวิตนี้ แต่คุณจะต้องยอมรับผลที่ติดตามมาไม่ว่าจะในขณะนี้ หรือในภพหน้า ซึ่งจะเป็นภพนิรันดร์กาล หลายคนบอกว่า ผมไปปล้นเขาได้เงินมาร้อยล้านติดคุกยี่สิบปีไม่เป็นไรออกมายี่สิบปีผมมีเงินร้อยล้านใช้ แต่อย่าลืมว่าผลที่คุณทำไปนั้น คุณจะต้องชดใช้ไปในภพหน้าซึ่งเป็นภพชั่วนิรันดร์ยกเว้นว่าคุณได้มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียน ของพระเมษโปดกที่ยกโทษบาปบอกว่าโทษทั้งหลายนี้ เรารับโทษแทนเจ้าแล้ว แต่ระหว่างที่อยู่โลกนี้ คุณบอกผมจะทำอะไรก็ตามใจผมคุณจะต้องยอมรับผลที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นความอึดอัดหงุดหงิด ในชีวิตคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาอึดอัดหรือจะเลือกเอาเสรีภาพ คุณจะพึ่งตัวเอง หรือพึ่งพระเจ้า คุณจะมีชีวิตอยู่ในความอึดอัดใจหรือมีเสรีภาพในความเป็นอยู่อย่างเสรี พระเจ้าบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณ คุณเป็นคนเลือกเอง อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีใครมาที่นี่ในเช้านี้โดยบังเอิญ คุณอาจจะคิดว่าคุณบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ารู้ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเกิด ว่าในวันที่เจ็ดกันยายนปีสองพันสิบสี่ พระเจ้ารู้ว่าคุณจะมานั่งอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ กับพี่น้องอีกหลายคน เพราะว่าพระเจ้ามีอะไรบางอย่างจะบอกคุณในเช้าวันนี้ ว่าคุณเป็นคนที่มีความหมายสำหรับพระเจ้า พระเจ้าทรงรักคุณ และวันนี้อาจเป็นวันที่หักเหองศาชีวิตของคุณ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใครมาจากไหน มีชีวิตดีประเสริฐศรีเลิศอย่างไร หรือเหลวแหลกชั่วช้าอย่างไร ไม่สำคัญอดีตไม่สำคัญขึ้นอยู่กับอนาคตซึ่งจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้และในขณะนี้ และพระเจ้าอยากบอกคุณบอกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องติดอยู่กับปลักของนิสัยเน่าๆทั้งหลาย คุณสามารถเปลี่ยนได้ คุณสามารถที่จะหลุดออกมาจากปลัก ไม่ว่าขณะนี้คุณตกอยู่ในปลักอะไร ไม่ว่าจะเป็นปลักการเงิน จมอยู่ในปลักตมของอารมณ์ ความสัมพันธ์ หรือว่าสุขภาพ แม้คุณจะบอกว่าคุณหลุดออกมาจากปลักนี้ไม่ได้ ลองแล้วพยายามแล้วเหนื่อยหมดกำลังใจถอดใจแล้ว อยากจะยอมเลิก คุณจะทำยังไง ประการแรกยอมรับว่าคุณมีปัญหา หลายคนบอกว่าผมพยายามคิดถึงปัญหาคิดไม่ออก มันอยู่ตรงไหนไม่มี สิ่งทั้งหลายแหล่ที่ ชาวบ้านก็มีกัน หนูก็มีหมด จึงไม่ต้องการพระเจ้าพระเจ้าไม่เอา ขอใช้ชีวิตตามหลักที่ทำมาตลอด มันก็ออกโซฟาโซกูดดีอยู่แล้ว แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณมีปัญหา ถ้าคุณคิดไม่ออกว่ามีปัญหาอะไรนั่นแหละคือปัญหา เพราะพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนกระทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ถ้าคุณรู้ว่าอะไรดีแล้วคุณไม่ทำ นั่นก็บาปแล้ว ไม่เพียงแต่ว่าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีจึงเป็นบาป อะไรที่ดีแต่ไม่ทำ ในสายตาของพระเจ้านั่นคือความบาป คุณสามารถจะยอมรับได้แล้วคุณก็บอก มาหาพระเยซูช่วยเปลี่ยนชีวิตของข้าพเจ้า บางคนเอาบอกยังสงสัยอ่ะ สงสัยตั้งเยอะแยะ ทุกคืนวันเสาร์ที่บ้านผมจะมีการเรียนพระคัมภีร์กันในหมู่พี่น้องที่มาได้ ห้าคนสิบคนก็แล้วแต่ มีพี่น้องคนหนึ่งเป็นคริสเตียนมาประมาณสองทศวรรษ บอกยังสงสัยเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ยังเป็นนักเรียนพยาบาล สงสัยอย่างโน้นอย่างนี้ สงสัยว่าการอธิษฐานเนี่ย ถ้าอธิษฐานอย่างนี้ คริสเตียนกอธิษฐานอย่างนี้ คริสเตียนขออธิษฐานขอตรงกันข้ามกันนี่พระเจ้าจะตอบใคร มีเรื่องสงสัย ความสงสัยโอเค หลายคนมาเป็นคริสเตียน คำถามเยอะเลยผมมีพี่น้องคนหนึ่งในคริสตจักร มีอาจารย์ที่มีเกจิอาจารย์จากเมืองไทยคืออาจารย์จากศาสนาอาจารย์จากเมืองไทยเกจิทั้งนั้นแหละอะไรที่เราต้องเดินทางมาร้อยกว่าไมล์คือเกจิเวลามีรีทรีตเราต้องเอาอาจารย์ที่มาไกลห้าสิบไมล์ขึ้นไป อาจารย์เกจิอาจารย์มาจากเมืองไทย น้องน้องคนนี้น้องสาว เป็นนักเป็นเป็นศิษย์เก่าจุฬานะครับก็ถามอาจารย์จนอาจารย์จนมุมนะ อาจารย์บอกผมขอเป็นการบ้านไปคิดแล้วตอบทีหลังได้ไหม เธอมีคำถามบางทีผมนั่งฟังอยู่ผมก็จนปัญญานะผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน วันหนึ่ง เราเรียนพระคัมภีร์กันอยู่เธอก็ลุกออกไปกลับเข้ามาบอกอาจารย์ หนูขอรับเชื่อพระเยซู จากนั้นมาเธอไม่ค่อยถามอะไรเลย วันหนึ่งเราก็เรียนพระคัมภีร์เสร็จเราก็บอกว่าหนู คำถามดีๆของหนูนะมีไหมวันนี้บอกหนูไม่มีอะไรเลยค่ะตอนแรกยังไม่เชื่อเนี่ยมันมีคำถามเยอะแยะไปหมดเลย แต่ตอนนี้ก็มีอยู่แต่พระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้เรายังเห็นเลือนลางอยู่ แต่วันนั้นเราเห็นชัดเจน ผมมีรายการที่ผมเขียนบอกว่าไปถึงสวรรค์ผมจะถามใครผมจะมองหาใครก่อนแล้วจะถามเริ่มตั้งแต่ถามเยอะแยะไปหมดเลยคำถามมีเยอะแต่พระคัมภีร์บอกว่าคุณมีความสงสัยโอเค คุณเคยรู้ใช่ไหมที่คนบางคนมาหาพระเยซูขอพระเยซูช่วยก็ยังสงสัยอยู่ จำได้ไหมมี คนคนหนึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการการเมืองมาหาพระเยซูแล้วบอกว่า โอ้พระเยซู ข้าพเจ้าอยากให้พระองค์ทรง ช่วยรักษาบุตรชายของพระเจ้าถ้าพระองค์ทำได้ พระเยซูก็ตอบบอกว่า หมายความว่ายังไงเนี่ยถ้าทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้เชื่อไหม คนนั้นบอกว่าก็อยากจะเชื่อ โปรดช่วยข้าพเจ้า ให้หายสงสัยด้วย พระเยซูตอบว่าอย่างไร That's good enough แค่นั้นก็พอแล้ว ขอให้เราช่วยให้หายสงสัย แล้วพระเยซูก็รักษาบุตรชายของคนนั้น ไม่มีตรงไหนนะพระคัมภีร์บอกคุณจะต้องรู้จะแจ้งกระจ่างหมดทุกอย่างแล้วจึงมาเชื่อพระเยซู ไม่มี หลายคน เชื่อมาตั้งนานนมคริสตจักรครบรอบสี่สิบปีก็แล้วสี่สิบเอ็ดปีก็แล้วอีกสี่ปีก็ครบสี่สิบห้าปีก็ยังมีความสงสัยตังหงิดตังหงิดเหลืออยู่ สงสัยได้ บอกเป็นอย่างดอก แต่ต้องมีความเชื่อ ที่พูดมาวันนี้บอกดูง่ายจังกขค เอ บี ซี แต่ ไม่ใช่แค่นั้นนี่เป็นเพียงพื้นฐาน ในครั้งต่อไปประมาณสิ้นเดือนนี้ เราจะมาพูดถึง พลังที่เราจะกำจัดนิสัยเสียนี้ออกไปจากชีวิต ให้เรารู้จัก